การพัฒนาด้านโครงสร้างพื้นฐานสปป.ลาวนับเป็นสัญญาณที่ดีครับ แต่ต้องยอมรับว่าทั่วโลกก็มีความกังวลเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจของสปป.ลาวที่กำลังเผชิญอยู่ ทั้งการอ่อนค่าของเงินกีบและหนี้ต่างประเทศที่เพิ่มสูง โดยเฉพาะการเป็นลูกหนี้ของประเทศจีน ล่าสุดครับ ท่านสอนไซ ศรีพันดอนนายกรัฐมนตรีของสปป.ลาวระบุครับว่าทั้งสปป.ลาวและประเทศจีนรักษาความเป็นมิตรประเทศอยู่เสมอ โดยในปี 2560 ทั้งสองฝ่ายตกลงที่จะร่วมสร้างประชาคมที่มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์เพื่ออนาคตของสปป.ลาวและประเทศจีน ขณะที่ประเด็นที่เป็นลูกหนี้ของประเทศจีนถือว่าเป็นความเข้าใจผิดของสื่อมวลชนที่อ้างว่าสปป.ลาวติดกับดักหนี้ของประเทศจีนซึ่งอยากให้เข้าใจครับว่าสปป.ลาวไม่ได้เป็นเพียงหนี้จากประเทศจีนเท่านั้น แต่ยังมีหนี้จากสถาบันการเงินระหว่างประเทศต่างๆอีกด้วย จากข้อมูลของ CEIC หนี้ต่างประเทศของสปป.ลาวเพิ่มขึ้นจาก 2,900 ล้านดอลลาร์สหรัฐในปี 2554 สู่ 10,200 ล้านดอลลาร์สหรัฐในปี 2565 ซึ่งคาดว่าโครงการรถไฟลาวจีนมูลค่า 6,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐยิ่งทำให้สถานการณ์ทรุดหนัก อย่างไรก็ดีครับจากมุมมองของผู้นำประเทศลาวเชื่อว่าหนี้ที่เกิดขึ้นจากโครงการรถไฟลาวจีนจะสนับสนุนเศรษฐกิจของประเทศอย่างมากและเปิดทางให้ประเทศได้มีอนาคตที่ดีกว่า อีกทั้งหนี้ต่างประเทศยังคงอยู่ในระดับที่จัดการได้สำหรับสปป.ลาวและไม่มากเท่ากับประเทศอื่นๆที่เผชิญอยู่ ทั้งนี้ครับความคิดของผู้นำสปป.ลาวขัดแย้งต่อรายงานของธนาคารโลกหรือ World Bank และกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ IMF ที่ระบุครับว่าเศรษฐกิจของลาวมีความเสี่ยงสูงที่จะประสบปัญหาหนี้เนื่องจากต้องเผชิญมรสุมทางเศรษฐกิจหลังจากเกิดสงครามรัสเซียยูเครนขณะที่เมื่อไม่นานมานี้ค่าเงินกีบก็อ่อนต่ำสุดเป็นประวัติการณ์ครับทะลุ 20,000 กีบต่อดอลลาร์สหรัฐเนื่องจากเผชิญกับเงินเฟ้อสูงและทุนสำรองระหว่างประเทศลดลงปัจจัยเหล่านี้ยิ่งเพิ่มความกดดันมากขึ้นต่อเศรษฐกิจของสปป.ลาวท่ามกลางการจับตาของทั่วโลก ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก Money and Banking Online